เหตุการณ์ในครั้งนี้นะทุกคนครับ เรื่องก็เกิดมาจากผมไป trader ทุกคนก็ไปเจอเครื่องบินครับไล่ยิงกันมาจาก trader สู่บ้านจุดบ้านสู่ trader ทุกคน และครั้งนี้ครับผมจะออกจาก trader ครับ และก็มีเครื่องบินบินตามกลับมาถึงที่บ้านผมครับทุกคน
บ้านผมไม่มีใครเอาลงอะครับ
เฮ้ย เอาวะทำไมมันอยู่บนสูงเหรอ
ยังไม่มีใครเอาลงเลยอะ
เฮ้ยเอาวะบ้านเขาไม่แคร์ลงได้เลยบ้านเขาไม่มีลิฟต์แน่เลย
Oh my god!
มีมา
ระวังมันยิงรถเราพังนะพี่ ล่วงปะล่วงปะล่วงล่วงล่วง
ล่วงเหรอ
ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง
จะล่วงเลย
เราสมมติเครื่องบินจะพังเรา
โอ้จะล่วง
ดูมันขี่ดิ
เอ้า
ที่ดีใหญ่เครื่องบินเรา
ที่เราล่วง
อ้าวล่วงได้ไงอ่ะ